มีข่าวว่าเอ่อ
หาย
ป้า
เมื่อไหร่
ป้า พักโรงแรมป้าพักโรงแรมหรูว่าคันว่าอีกฝั่งหนึ่งพัก
เอ้า
รีสอร์ทห้องเล็กๆว่าสันว่า โอ้
แล้ว
โรงแรมหรูป้าเนี่ยนะคะรีสอร์ทยังยังดูแล้วเนี่ยอย่างมากรีสอร์ทก็น่าจะประมาณห้าหรือหกร้อย
กล้องอ่ะ
นะห้าหรือหกร้อยหรือเจ็ดร้อยประมาณนี้นะคะโรงแรมที่ป้าพักนะคะ
ก็ตอนหกโมงกว่ายังโทรติด
อ่ะ ห้องละแปดร้อยนะคะทุกคน อ่าเราไม่ได้พักห้องใหญ่ห้องใหญ่แล้วก็ให้ทนายพัก ห้องใหญ่ๆที่มันแบบว่ากว้างๆเป็นห้องเหมือนครอบครัวให้ทนายพัก
ยังไง
นะลุงกับป้าก็พักห้องละแปดร้อย ทุกคนห่างกันแค่ร้อยสองร้อยเอง มันไม่ได้หรูหราเพียงแต่เป็นโรงแรมและเขาบริการดีด้วยนะคะ บริการดีด้วยพนักงานบริการดีอืมเป็นกันเองกับเรา ค่าห้องก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอก เพียงแต่ว่าเรารู้จักเลือกแค่นั้นเอง นะเรารู้จักเลือกเพิ่มเขาเรียกเพิ่มอีกร้อยหนึ่งก็ให้นอนโรงแรมแล้วก็จะไปก็นอนเลยอืม
ป้าไลฟ์สด
ป้าปากไม่แดงอ้าวป้าไม่ค่อยชอบเลียนแบบใคร <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนบางคนชอบเลียนแบบป้า ฮะ เอาสาวป้าสร้างภาพจริงจังมาทำอะไร เห็นว่าร้องไห้บอกมาสร้างว่าให้ให้เบื่อแกบอก
ในเมืองแทน
อ่า ใช่สาวหนาก็ไม่เลือกเองห้องป้าก็แปดร้อย นะห้องละแปดร้อย อ๋อไม่ได้ไม่ได้แพงแบบว่า ห้องละพันละหมื่น ห้องเขาหกร้อยเจ็ดร้อยห้องป้าแปดร้อยห่างกันแค่ร้อยสองร้อยเนี่ยป้าก็อยากนอนโรงแรมป้าก็จ่ายเพิ่มอีกสองร้อยแค่นั้นเอง แมนบอ อ่าเห็นว่าร้องไห้ ตั้งแต่เกิดเรื่องมานี่ก็เพิ่งเห็นร้องไห้ออกสื่อนี่แหละ
เออ
ยาดอก ไปกรีดยางโชว์สื่อแล้วร้องไห้บอก
แล้วลูกค้า มาไม่ได้
แอบพยายามของป้ายตา ที่เขาร้องไห้ไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่มัน มันอยู่ในเครื่องนี้มันอยู่ในเครื่องนี้
ที่เขาร้องไห้เนี่ย
เบอร์โทรลูกค้าอยู่ในเครื่องนี้
มันคับอกคับใจ
เพราะว่ามันใช้เมลนี้
เหลืออกเหลือใจ
ในเครื่องนี้อยู่
ทำอะไรยังไงทำไมมัน
ใช่
ทำไมเราถึงมันยังก็ยังดีขึ้นดีขึ้น
เปล่า มันไม่ไปไหน
อ่าทำไมก็ยังมีคนรัก
เครื่องนี้
ลุงกับป้ามากขึ้น ทำไมถึงมีคนเข้ามาขอโทษขอโพยลุงกับป้ามากขึ้น
อ่า
ทำไมคนที่เคยด่าลุงกับป้าก็ถึงมา เขาเรียกว่าอะไรมาขอโทษป้าอะไรป้า
เพราะว่ามันมีข้อมูลลูกค้าหนึ่ง
ทำไมป้ามีแต่คนที่เขาห่วงใย มีแต่คนที่เขาให้กำลังใจ
ที่
อ่า
ไม่แน่ใจ
ทำไมลุงป้าเขามองดูแล้วลุงป้าทำไมมีชีวิตที่ดีขึ้น
เพราะว่ามันมีเบอร์ลูกค้า ทำ
เออ เห็นข่าวออกว่าอะไรนะเห็นข่าวออกว่า
ไม่แต่มันมันคือ
รวย ห้าห้าสร้างบ้านอะไรนะ
เอาไว้ เอาไว้แบบมัน
ร้อยล้านหรือห้าร้อยล้านนะ ที่บอกว่าสร้างบ้านห้าร้อยล้านหรือว่าร้อยล้านนี่แหละอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะยิ้มไปกันใหญ่ ข่าวนั่นแหละ ข่าวที่ออกมาเนี่ยทำให้นางร้องไห้ ทำไมถึงไปบอกว่าลุงกับป้ามีเงินสร้างบ้านห้าร้อยล้านน่ะอ๋ออะไรนะใช่ไหม กี่ล้านนะ นั่นแหละคือต้นสายปลายเหตุทำให้นางร้องไห้ เพราะว่าเหลืออกเหลือใจ ทำไมลุงกับป้าถึงมีตังสร้างบ้านห้าร้อยล้าน เออ มันเหลือใจอีหลีเด้มันได้เยอะเกินไปแล้ว เขาก็เลยเหลือใจก็เลยร้องไห้นั่นคือสาเหตุเพราะฉะนั้นเพราะว่านางชอบดูข่าวนะถ้าข่าวออกว่า ถ้าข่าวออกว่าลุงกับป้าเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยนั่นแหละ นางจะดิ้นตายคลอคลอแล้วเพราะฉะนั้นสื่อถ้าไปออกข่าวก็ออกว่าลุงพลป้าแตนในทุกข์ลำบากยากเข็นนะนอนร้องไห้อยู่ น้ำเขาเรียกว่าอะไร แบบว่าอยู่ลำบากยากเย็นนั่นแหละห้าล้านจะป้าเอาสันว่าอ๋อห้าล้านบ่เออนั่นแหละหากี่ล้านก็ไม่รู้ ทั้งที่บ้านก็บ้านนอกดาวเล็กๆอ่ะ แมนบอ ใช่ไหม ความคับข้องใจของนางนางถึงร้องไห้ไม่ใช่สาเหตุอื่นเลยเหลืออกเหลือใจ ทำไมมันถึงได้ดีกว่าฉัน ทำไมมันถึงได้ดีกว่าฉัน นั่นแหละคือสิ่งที่เขาร้อง เพราะตลอดเวลาเนี่ยนะคะตั้งแต่เกิดเรื่องมาฉันยังไม่เห็นเลย อืม ป้าจะเรียกได้ว่าน้ำตา น้ำตาเสาปูนนะ น้ำตาเสาปูนนะ แมนบอ มองไม่ยากมองไม่ยาก อืม เอาเชฟ น้องเชฟของพี่ชิดมาสร้างว่าเนี่ยทำไมผัวถึงหล่อกว่าผัวฉัน เขาไปหาผัวใหม่แล้วเจ๊ <laughs> โอ้ยหน่อยอย่างไรผัวหล่อสบกสิว่าไหม อ่ะ อ่า นั่นแหละคือมันเหลืออกเหลือใจ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเวลานักข่าวออกข่าวก็ต้องมองถึงความรู้สึกของเขาด้วย นะไม่ต้องห่วงความรู้สึกป้าหรอก บอกเลยป้าแตนเนี่ยนะคะ ทำงานหนักตากตำนะผัวใช้งานเนี่ยมือแตกมือระแหงหมดนะ หน้าดำทำงาน ผสมปูนให้ผสมปูนให้ผัว จะเทพื้นอะไรก็ว่ากันไป อืม นั่นแหละเขาถึงจะสบายใจ ถ้าอยากให้เขาสบายใจต้องบอกว่า ต้องต้องให้ลุงกับป้านี่ลำบากมากๆเขาจะสบายใจแล้วก็จะมีรอยยิ้ม เมื่อไหร่ลุงพลป้าแตนดูมีความสุข วันนั้นแหละเขาจะทุกข์ยิ่งกว่าลงกระทะ น้ำมันร้อนๆ เพราะฉะนั้นก็ให้คิดเอาจะลงข่าวอะไรเนี่ย แม่ยาจีปาบอกพูดถูกสัตว์หมากับ ทำไมป้าจะไม่รู้ล่ะนะ มองแป๊บเดียวก็รู้แล้วป้าเกิดก่อนนะป้าอาบน้ำร้อนมาก่อน นะอาบน้ำร้อนมาก่อนเพราะว่าป้าเป็น อาบแน่เกิดก่อนนั่นแหละ นะเกิดก่อนก็ยังมองไปข้างหลังก็ยังเห็นเยอะกว่าคนที่เกิดทีหลังอยู่แล้ว อืม นางบอกป้าชอบแซะนางไม่รู้ใครแซะใครเขาเอาทุกไลฟ์เลย <laughs> โอ้ยรักแม่จุ๊บจุ๊บสบอ อืม เอาไปที่คืนนี้ว่าที่นอนตอนนี้นอนแล้ว ลงเลยโอ้
ฮะจะลงเหรอ
บอกเรื่องนี้คนก็บังหลายเนาะ เข้าสองพันสามหมดแม่ คนบังคนบังหลายหลายมันไปสิลงไปเบาเรื่อง
ฮะ เออต้องหลวด ทีม
โอ้
ทีม เอฟ ซี ไปเลย ต้องสนใจ
เศร้าอ่ะ
ทีมไปเลย
ทุกคนแอชีบอกป้าให้ป้าเททุกคนนะ
ให้เลย
ไม่ต้องไปเข้าไปดู